นี้นะครับเราพูดคุยกันกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล.ไทยพาณิชย์นะครับอยู่ในสายพูดคุยกันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมเช้าวันนี้หุ้นไทยติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับลงไปสักประมาณ 4-5 จุดนะครับตอนนี้เรามองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ระยะนี้จากที่ฟื้นตัวมาประมาณ2สัปดาห์กว่านะครับ จาก จุดต่ำที่ทำไว้แถว 1578 นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าดูคือตลาดอาจจะต้องมีการพักตัวเพื่อลดความร้อนแรงบ้างนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าดู
อืม
ในช่วงนี้นะครับ ก็ บอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับ เริ่มกลับมาปรับขึ้นนะครับ หรือว่าตัว ค่าเงินบาทนะครับ ที่เริ่มกลับมาอ่อนค่านะครับอาจจะทำให้แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ที่เป็น โฟไหลเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนุนหลักเลยที่หนุนเซ็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะ มีแรงซื้อที่ชะลอตัว หรือว่ากลับกันก็คือเป็นภาพของการ take profit นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะดูแล้ว upside เนี่ยระยะสั้นเนี่ยก็จะจำกัดแถวประมาณสัก 1670 นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นภาพของการกลับมาพักตัว ซึ่งไอตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีแถวแถว ช่วงสักประมาณแนวรับ 1640 1630 นะครับ
อืม
ก็อาจใช้โอกาสตอนนั้นนะเป็นภาพในการอ่อนตัวแล้วเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ ก็จะดีกว่าตอนนี้ อาจจะถ้ามีกำไรบ้างแล้ว อาจจะเป็นภาพของการแบบแบ่ง take profit บ้างเพราะดูแล้วตลาดก็ในภาพรวม
ครับ
ยังมีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ที่มันยังอยู่ใน ระดับสูงอยู่ แล้วก็ตลาดที่มองว่าจะเริ่มชะลอตัวเนี่ยดูแล้วอาจจะเร็วไปที่มองอย่างนั้นท่ามกลาง ทั้งราคาน้ำมันระดับสูงนะครับ หรือว่าวิกฤตอาหารโลกเนี่ยก็ยังทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังทรงตัวหรือว่าเร่งตัวขึ้นได้ต่อเพราะนั้นก็เป็น ปัจจัยที่มีความเสี่ยงข้างหน้าที่ยังรออยู่ครับผม
ครับถ้าชั่งน้ำหนักปัจจัยลบต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้หุ้นไทยกลับไปหลุด 1,600 จุดอีกไหมครับหรือว่าเราไม่มองตรงนั้นละ
ถ้า 1,600หลุดต่ำกว่าเนี่ยก็ถ้าดูอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่า ให้คิดซะว่าเป็นโอกาสในการซื้อนะครับ เพราะว่าทุกครั้งถ้าดัชนีต่ำ 1,600ไปอาจจะเห็นว่าเรามีแรงรับทุกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้า เกิดดูสักผลการดำเนินงาน earning ตลาดในปีหน้าเนี่ยนะครับเซตที่ต่ำ
ครับ
1,600ไปเนี่ย PE ก็น่าสนใจละนะครับ คือจะเทรดสักประมาณ 15 เท่านะครับ ก็
อืม
เพราะนั้น คำตอบคือก็ยังมีโอกาสหลุด แต่ถ้าหลุดก็อย่ากลัวเป็นโอกาสในการซื้อครับผม เพราะว่าดูแล้วดาวไซด์น่าจะเริ่มจำกัดครับผม
อืมครับ ครับถ้านักลงทุนเห็นจังหวะซื้อนี่เราแนะนำหุ้นในกลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าเป็นลักษณะของดูอิงกับภาพผลการดำเนินงานด้วยนะครับที่จะ แนวโน้มดีเนี่ยก็อย่างตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับก็ยังมอง
ครับ
น่าสนใจนะครับทั้ง CPALL หรือว่าจะเป็น BJC จากตัวยอดขายนะครับที่เริ่มฟื้นตัวมาตั้งแต่ในไตรมาส 1ละนะครับก็จะมีความต่อเนื่องถึงในไตรมาส
ครับ
2หรือจะเป็นพวกกลุ่มท่องเที่ยวเองก็ นักท่องเที่ยวใน ครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเข้ามาแบบเร่งตัวขึ้นนะครับ
อืม
ก็ AOT นะครับถ้าประมาณ67 บาท 65 บาทเนี่ยเป็นจุดในการซื้อได้หรือจะเป็นอย่าง ตัวมิ้นเองก็ น่าจะได้ประโยชน์จากตัวยุโรปนะครับที่เข้าสู่ฤดูร้อนเป็นไฮซีซั่นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นธุรกิจโรงแรมก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็จะเป็น
ครับ
เน้นอยู่2กลุ่มแล้วกันครับปีกแล้วก็ในส่วนของตัวท่องเที่ยวนะครับที่อ่อนตัวแล้วเป็นโอกาสในการซื้อหรือถ้าเป็นตัวหลักหน่อยก็จะเป็น
อืม
แบงก์ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับจากภาพของผลการดำเนินงานฟื้นตัว ดอกเบี้ยนะครับที่ผ่านจุดต่ำละนะครับถ้าในบ้านเราเริ่มเป็นภาพของการปรับขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนุนต่อกลุ่มนี้เช่นเดียวกันครับผม
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเอกภาวินนะครับ